ครับกสบายดีครับเป็นรักแฟนรายการที่เคารพรักสุขุสุขคนครับมื้อนี้ผู้ค้านุ่มนอนน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับนุ่มบ้านไผ่คนโกคนโซผู้หายใหญ่นั่นละอืมหนุ่มใหญ่ในตาสีเหล็กหนี้สินนี่เว้ยบ่ต้องเว้าถึง <laughs> เอาเอาก็มาบ่พอกันคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องอืมคันตา มีรักแฟนเพลงอยากที่สิ อ่า มาซอยมาขับเคลื่อนซอยกะโอเคครับพี่น้องอืมคันถ้าผู้ที่ประกอบการร้านค้าที่มองเห็นความสำคัญหม้องนี้ เพื่อที่สิมาอ่า ซอยเหลือกะเชิญครับพี่น้องเชิญศูนย์เก้า หก เก้าเจ็ดสี่ หกหนึ่งแปดห้าครับ หกหนึ่งแปดห้า ก็อย่าลืมครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาถ่ายทำอยู่ด้านนอกด้านนอกทุ่งนาครับ ก็ทางเข้าบ้านครับทางเข้าบ้าน ก็ เป็น บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้าก็ อืมก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณสุขุสุคนนั่นละอืมที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับ ครับผมก็ เอามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับมาพบมาพ้อกันกะ เดี๋ยวก็สิเรียกว่า เอ่อ พบกันเขาเรียก วาสนาว่าซั่นอืมเขาเรียกวาสนาครับพบพบกันเขาเรียกว่าวาสนา จากกันเขาเรียกโชคชะตา กลับมาเขาเรียกฟ้าลิขิต อย่าอด อย่าจมปลักกับคนที่หมดใจ อย่าเยื่อใยกับคนที่บ่มีเยื่อใย เอาไหมครับพี่น้องเอาไหม <laughs> เอามีคติพจน์ว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง พบกันเขาเรียกว่าบุญวาสนาครับ จากกันเขาเรียกว่าโชคชะตา กลับมาเขาเรียกว่าฟ้าลิขิตครับ อย่าอดกลั้นกับคนที่หมดรัก อย่าจมปลักกับคนที่หมดใจ อย่ายืดเยื้อกับคนที่บ่มีเยื่อใย อย่าเสียใจกับคนที่บ่เห็นความสำคัญครับพี่น้อง เอ้าก็มีมีความหมายอยู่ว่าอืม พบกัน เขาก็เรียกว่าบุญวาสนาครับพี่น้องอืมบุญวาสนาอย่าได้มาพบกันว่าซั่นเพิ่นว่า คันถ้า จังคนเฮาฮักกันจั่งซี้ก็อืมมีบุญวาสนาก็ยังค่อยสิได้มาพบกันครับพี่น้องแต่ว่าคันจากกันเดะบัดนี้คันการจากกันนี่มันก็เป็นเรื่องของโชคชะตาครับ อืมเป็นเรื่องของโชคชะตาที่สิอืมว่า อ่า เป็นจั่งใดล่ะ เป็นเป็นโชคชะตาที่ที่เฮ็ดให้เราได้จากกันไปครับ ส่วนกลับมา ส่วนกลับมา เขาเรียกว่าฟ้าลิขิตครับ ฟ้าลิขิต ฟ้าลิขิตขีดเขียนเอาไว้ว่าเออ เขาไปแล้ว เขาก็กลับคืนมาคือเก่า ก็โอเคเป็นฟ้าลิขิตครับ เออ แล้วก็อย่าอดทนกับคนที่หมดรักครับ แต่ว่าบัดนี้ก็เลยว่าเออคันคนหมดรักแล้วสิไปอดทนอยู่กับเขาได้จั่งใดสิไปอ่าคะยั้นคะยอให้เขารักเขามักเจ้าของได้จั่งใด <laughs> สิให้เขา <coughs> สิให้เขามาอดทนอดกลั้นมาเขารักเขามักได้จั่งใด เพราะฉะนั้นก็อย่าจะไปอดทนกับคนที่หมดรักครับพี่น้อง บัดนี้อย่าจะไปจมปลักกับคนที่หมดใจครับคันคนบ่มีใจแล้วก็อย่าจะไปจมปลักอยู่กับเขา อืม คันถ้าคนบ่มีความคิดความอ่านอย่างอื่นแล้วก็ห้วยตกไกลครับพี่น้อง <laughs> เอ้ย ตกไกลครับ อือ บ่บ่บ่ต้องไปหมดนั่น เอ่อจมปลักอยู่กับคนที่หมดใจครับ อย่ายืดเยื้ออย่ายืดเยื้อครับกับคนที่บ่มีเยื่อใยครับ ก็อย่ายืดเยื้อกับคนที่บ่มีเยื่อใยครับ คันถ้าสมมุติว่าอ่าคนบ่มีเยื่อใยแต่ว่าเราก็อย่าจะไปยืดเยื้อกับเขาเจ้าครับพี่น้อง ครับอืม ก็อย่าเสียใจกับคนที่บ่มองเห็นความสำคัญของการเป็นคน <laughs> อ่า อย่าเสียใจกับคนที่บ่มองเห็นคนกับความสำคัญของของของตัวเราครับพี่น้องกะเป็นอันว่าก็ให้จำไว้ครับพี่น้องอืมให้จำไว้คันถ้าสมมุติว่าอ่ามันมันเบิดเยื่อใยแล้วตัวน้อนี่เนาะอืมมันมันเบิดเยื่อใยแล้วตัวนี้ก็เลยว่าโอ้เฮ็ดจั่งใดดีเนาะ <laughs> อ้าวสรุปง่ายๆก็คือเออพบกันเขาเรียกว่าวาสนาจากกันเขาเรียกว่าบุญโชคชะตา กลับมาเขาเรียกว่าฟ้าลิขิต อย่าอดทนกับคนที่หมดรัก อย่าจมปลักกับคนที่หมดใจ อย่ายืดเยื้อกับคนที่บ่มีเยื่อใยอย่าเสียใจกับคนที่บ่เห็นมองเห็นความสำคัญครับพี่น้องอ้าวกะฝากขอบคุณขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับพี่น้องอืมฝากขอบคุณสุขุสุขคนนั่นละกะอย่าลืมเด้อกะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยครับผมครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ